จริงเพจที่อาจารย์ไอติมไลฟ์อยู่ณปัจจุบันนี้ 190,000 คน คนติดตาม 190,000 คนนะคะส่วนเรามาดูนะคะวิธีการสังเกตนะคะว่าเพจไหนเพจไหนเพจจริงเพจไหนเพจปลอมเพราะ search อาจารย์ไอติมเรือนนาคามันขึ้นมาเป็น 20-30 เพจเลยนะคะอันนี้จะเป็นเพจปลอมนะคะเห็นไหมทุกคนคะผู้ติดตาม 8,100 คนเนี่ยเห็นไหมมิจฉาชีพเองเขาก็ทำงานหนักของเขาเหมือนกันนะทำงานเก่งมากๆนะคะอันนี้เพจปลอมเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนะคะอันนี้คือแคปให้ดูเป็นหลักฐานแล้วนะคะประจักษ์กันแล้วนะคะ ชื่อเพจเหมือนกันเลยทุกอย่างเหมือนกันเลยนะคะแต่ว่าอันนี้จะเป็นเพจปลอมนะคะอันนี้เป็นเพจปลอมนะคะ เป็นเพจปลอมเห็นไหมนี่ก็เป็นเพจปลอมเห็นไหมนะคะสังเกตง่ายๆเลยคือถ้าเป็นเพจจริงช่องทางเดียวคือคนติดตาม 390,000 คน โอเคนะ 390,000 คนใครที่ติดตามเพจนี้ไว้ แสดงว่ามาถูกทางแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเลขรัฐบาลไทยในงวดประจำวันที่1ธันวาคมก็คือวันพรุ่งนี้เนี่ย อาจารย์ไอติมให้ทางช่องทางหวยกระแสเองหรือว่าช่องทาง จากคำชะโนดเองเนี่ยเป็นเลขอะไรยังไงบ้างแต่ก่อนอื่นสำหรับงวดถัดไป เข้ากลุ่มกันเลยค่ะทุกคนค่ะเริ่มในการเข้ากลุ่มกันเลย ลิงก์อยู่ด้านล่างนี้จะเป็นลิงก์ของอาจารย์ไอติม โดยแท้จริง ปักลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วจะไม่ใช่ลิงก์การชักจูงเล่นการพนันนะคะเป็นลิงก์ของการ ที่เราจะแบ่งปันแนวทางให้และนะคะจะให้ทุกคนปลอดภัยจากกลุ่มมิจฉาชีพหรือถูกหลอกลวงทั้งปวงเลยใครอยากเข้ากลุ่มรับวันนี้อีกไม่เกิน300คน คนดู 4,000 แล้วคนดู 4,000 คนแล้วนะคะใครอยากเข้ากลุ่มคลิกลิงก์ด้านล่างเพิ่มไปเลยค่ะนะคะทักมาหาไอติมทักมาหาอาจารย์ไอติมได้เลยนะคะเดี๋ยวจะมีแอดมินเขาตอบแล้วก็ดึงทุกคนเข้ากลุ่ม399 บาทไปอยู่ในกลุ่มกัน จะได้ไม่ถูกหลอกลวงจากกลุ่มมิจฉาชีพอีกต่อไปแล้วเดี๋ยวจะส่งวัตถุมงคลจะส่งวัตถุมงคลจากคำชะโนดจากสิ่งที่อาจารย์ไอติมคิดว่าเรามูแล้วเราปังไปให้นะคะไม่ว่าจะเป็นสีผึ้งนาคราชเงินล้านอันเนี้ยสีผึ้งนาคราชเงินล้านสีผึ้งจะเป็นมหาพุทธคุณที่เกี่ยวเนื่องกับ เสน่ห์เมตตามหานิยมและโชคลาภ คนใดที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคจะส่งสีผึ้งไปให้ ส่วนใครที่ทำการค้าการขายหรือเกี่ยวเนื่องกับการค้าการขายจะส่งด้ายแดงนาคราชเงินล้านไปให้ พร้อมกับจุดธูปลาวพัฒนาเลขธูปรัฐบาลไทยลองไปพึ่งพาดวงของคุณดู วันนี้ใครอยากเข้ากลุ่มรีบเข้านะคะรับวันนี้อีกวันสุดท้ายเท่านั้น รับวันนี้วันสุดท้ายเท่านั้นหลังจากนี้เป็นต้นไปงวดถัดไป งวดถัดไปนะคะงวดถัดไปนะคะ จะขออนุญาตเปิดในรายการหวยกระแสและนะคะ ในกลุ่มเท่านั้นเพราะมิจฉาชีพนำแนวทางไปหลอกลวงกันเยอะมากๆ มิจฉาชีพนำแนวทางไปหลอกลวงเยอะมากๆโดยเฉพาะ TikTok นะพูดชื่อ แอปพลิเคชันอื่นได้ไหม TikTok อย่างเงี้ย
ต่อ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 
TikTok อย่างเงี้ยต่ออย่างเงี้ยต่ออย่างเงี้ยลอง search ดูนะแบบโอ้โหมิจฉาชีพแบบ เกือบจะ100แพลตฟอร์มทุกคนค่ะอันนี้คือต้องบอกก่อนขออนุญาตพูดถึงมิจฉาชีพยาวๆเลยนะฮะเพราะทุกคนหลายๆคนหลงเชื่อไปแล้วถูกหลอกลวงไปกันเยอะแล้วเพราะฉะนั้นเวลาเข้าไปอยู่ในกลุ่มของอาจารย์ไอติมคุณจะต่อให้มิจฉาชีพจะทักมาว่าดึงเข้ากลุ่มแท้นู่นนี่นั่นคุณจะปลอดภัยทันที นึกออกไหมคะคุณจะปลอดภัยจากกลุ่มมิจฉาชีพทันทีนะคะคุณจะปลอดภัยทันทีเพราะว่าคุณได้อยู่กลุ่มจริงๆแล้วนะเชื่อว่าถ้าใครได้อยู่กลุ่มจริงแล้วก็คงจะไม่ไปหากลุ่มที่2ที่3ที่4อยู่นะคะต่อให้เขาจะมาหลอกว่ากลุ่มแท้กลุ่มแท้เราปลอดภัยแล้วเพราะเราไปอยู่กลุ่มแท้ๆของอาจารย์ไอติมที่มาไลฟ์สดให้ดูกันตรงนี้แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นก็คือคลิกลิงก์ด้านล่างแล้วบอกกับน้องแอดมินว่าขอเข้ากลุ่มนะคะแจ้งรายละเอียดให้ตรงนั้นเลยนะคะอ่ะมาว่ากันที่เลขจากรายการหวยกระแสก่อนใครได้ดูกันแล้วบ้าง ใครได้ดูกันแล้วบ้างฮะรายการหวยกระแส อาจารย์ไอติมงวดประจำวันที่1 ธันวาคมขออนุญาตไม่แข่งกับใครนะฮะ ขออนุญาตไม่แข่งกับอาจารย์ท่านใดและไม่แข่งกับใครทั้งสิ้นเคารพทุกตัวเลขเคารพทุกความเชื่อต้องขอประกาศตรงนี้เลยนะคะอย่าพยายามที่จะโยงในการจับเป็นคู่แข่งกันเพราะต่างคนต่างมีแนวทางเป็นของตัวเองต่างคนต่างมีความเชื่อเป็นของตัวเองนะเพราะฉะนั้นก็คืออาจารย์ไอติมศรัทธาต่อบารมีขององค์พญานาคราชมากๆถึงสร้างไว้แล้วก็สวดมนต์บูชาองค์พญานาคราชด้วยจิตที่ศรัทธาจริงๆดังนั้นก็คือตัวเลขธูปที่เอามาฝากกันวันนี้ก็คือเป็นเลขธูปจากการที่อาจารย์ไอติมขอจากองค์พญานาคราชในเรือนนาคา งวดประจำวันที่1 ธันวาคมนี้ขออนุญาตฟันที่เลข8เลข8นะคะรัฐบาลไทยขออนุญาตเขียนคำว่าไทยนะคะ ไทย ขอกดแชร์เป็นกำลังใจให้คนละ1แชร์นะ ขอกดแชร์ให้เป็นคนละ1แชร์นะคะขออนุญาตนะคะ มอบเป็นของขวัญวันปีใหม่วันอะไรก็ได้นะคะที่เป็นเทศกาลมงคลต่างๆในช่วงเดือนธันวาคมที่คุณมีเหตุจำเป็นจะต้องใช้เงินต่างๆขอใช้พลังศรัทธาต่อบารมีขององค์พญานาคราชที่จุดได้เอามาฝากกันก็คือเลข8นะคะ ตัวที่เป็นพระเอกนะคะย้ำไปในรายการหวยกระแสแล้วว่าตัวที่เป็นพระเอกเมื่อวานออก88ลาวพัฒนาไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นตามต่อค่ะ88ค่ะ88นี่คือพระเอกเลย ขอยัดใช้คำว่าพระเอกนะไม่เขียนคำว่าฟันนะไม่เขียนคำว่าฟันเพราะคำว่าฟันมันถือว่าเป็นการชักจูง มันถือว่าเป็นการชักจูงขออนุญาตเขียนคำว่าพระเอกแล้วกัน พระเอกนะคะพระเอกของอาจารย์ไอติมแล้วกัน นะคะพระเอกของอาจารย์ไอติมก็คือ นะคะเดี๋ยวมาดูพระรองด้วยเดี๋ยวมาดูพระรองมาดูตัวร้ายมาดูตัวอะไรด้วยนะคะ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1 ธันวาคมทุกคนค่ะใครอยากเข้ากลุ่มรีบเข้านะรับวันนี้วันสุดท้ายวันเดียวเท่านั้น399ในงวดถัดไปขออนุญาตเพิ่มเป็น 1,299 บาทนะคะ 1,299 บาทนะคะเพราะว่ามิจฉาชีพก็แฝงมาซะเหลือเกินนะคะในงวดถัดไปนะคะตั้งแต่วันที่1 ธันวาคม 4 โมงเย็นเป็นต้นไปถ้าเลข8มาขออนุญาตนะคะเพิ่มการเข้ากลุ่มพรีเมียมเป็น 1,299 บาทแต่วันนี้ให้ทุกคน399คลิกเข้าไปอยู่ในกลุ่มจริงๆกันนะคะทุกคนค่ะอ่ะ นี่นะตัวพระรองของเราก็คือ86และ89จะซื้ออะไรก็ได้ทุกคนค่ะงวดวันที่1 ธันวาคมนี้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้เป็นเลข8ไว้เถอะ ขอให้เป็นเลข8ไว้ขอบารมีขององค์พญานาคราช ขอบารมีขององค์พ่อปู่ศรีสุโธนาคราชเมื่อวานนี้ลูกได้ไปหาเมื่อวานนี้ลูกได้ไปกราบบารมีของท่านแล้วนะคะที่วังนาคินคำชะโนดได้ถวาย น้องหนูนานาคีน้อยพร้อมนาคาพิรมในการถวายรำพร้อมกับลิต้าธิดานาคีโอ้โหเป็นการจัดรำชุดใหญ่จริงๆนะคะเป็นการจัดรำชุดใหญ่จริงๆรำอะไรคะรำแก้บน บอกกับปู่ไว้ว่าถ้า3 งวดติดจะถวายรำจะถวายบายสีเครื่องสักการะบูชาชุดใหญ่นะคะเมื่อวานนี้ถวายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและจุดธูปได้เป็นตัวนี้ถ้าใครชอบเลข ธูปจากคำชะโนดนะคะ 6,400 คนดูสวัสดีด้วยค่ะ เข้ากลุ่มคลิกลิงก์เข้ากลุ่มลิงก์ด้านล่างให้อาจารย์ไอติมก่อน กลุ่มนี้จะไม่ใช่กลุ่มในการชักจูงเล่นการพนันนะคะเป็นกลุ่มของอาจารย์โดยตรงเป็นกลุ่มที่จะพาทุกคนเข้าไปอยู่ในกลุ่ม รัฐบาลไทยนะคะพร้อมกับ ลาวพัฒนา เมื่อวานเข้า88งวดวันจันทร์เข้า08นะคะทุกคนค่ะตัวเจาะเข้า2วันติดแล้วนะ2งวดแล้วนะคะจันทร์กับพุธนะคะ เดี๋ยววันศุกร์เนี่ยพรุ่งนี้ตาม8ต่อเดี๋ยวจะมาดูว่า8อะไรบ้างนะคะ สำหรับลาวพัฒนานะคะ แต่ยังไงยังไงพรุ่งนี้มี8แน่นอนสำหรับเลข รัฐบาลไทยนะคะอ่ะโอเคนี่คือพระเอกในงาน ก็คือ88นะคะส่วนตัวนะคะมีเข้ามีหลุดนะคะถ้าเข้าแล้วขอให้เรากรีดร่วมกันแต่ถ้าหลุดนะคะทุกอย่างมีเข้ามีหลุดมันเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นก็คือทุกอย่างคือความเสี่ยงดังนั้นเราต้องมีสติในการ ซื้อในการเสี่ยงโชคนะคะอาจจะไม่ใช่ปัจจัยหลักในการที่เราจะมา คาดหวังว่าเราจะต้องร่ำต้องรวยในการเสี่ยงโชคแต่พอเสี่ยงโชคให้มันมีสีสันให้หัวใจเราเต้นแรงๆให้เรารอดปลอดภัยจากการที่เราจะเป็นโรคหัวใจนะคะให้เลือดเราสูบฉีดบ้างนะคะขอให้เราได้ลุ้น ขอให้เราได้ลุ้นค่ะ ในเมื่อเราซื้อ88ที่เป็นพระเอกแล้วพระรองอย่าลืมซื้อ นะคะพระรองอย่าลืมซื้อ86กับ89นะคะ86กับ89ส่วนเลขธูปคำชะโนดเมื่อวานนี้ที่ไปจัดบวงสรวงแก้บนว่าปู่ขา ขออนุญาตจุดธูปหน่อยแล้วน้องหนูนาก็จับได้เพราะว่างวดที่แล้วเข้า14งวดนี้จะเป็นเลขธูปนี้นะคะเลขธูปอันนี้จะเป็นเลขธูปคำชะโนดที่จัดบวงสรวงเมื่อวานสดๆร้อนๆเลย สดๆร้อนๆเลยนะคะ ใครที่คลิกเข้าไปแล้วนะคะบอกกับน้องแอดมินว่าขอเข้ากลุ่มนะคะขอเข้ากลุ่มนะคะ ใครที่คลิกเข้าไปแล้วบอกน้องแอดมินว่าขอเข้ากลุ่มวันนี้วันสุดท้ายนะ399นะคะในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปขออนุญาต 1,299 บาทเพราะว่าเลขแนวทางต่างๆไม่อยากจะให้มิจฉาชีพเอาไปทำมาหากินถ้าไลฟ์สดหน้าเพจบ่อยๆปุ๊บมันดูดไปแน่นอนมันดูดไปหลอกลวงคนแน่นอนนะคะไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นอีกแล้วหรืออยากจะให้มันเกิดขึ้นน้อยที่สุด นะคะหรืออยากจะให้มันเกิดขึ้นน้อยที่สุดกับการที่เราจะถูกหลอกลวงจากกลุ่มมิจฉาชีพ อยากจะให้มันเกิดขึ้นน้อยที่สุดเพราะว่าเรา control ไม่ได้แล้ว ในเรื่องของมิจฉาชีพนะคะเพราะฉะนั้นก็คือไปอยู่ในกลุ่มของอาจารย์ไอติมให้ได้เยอะที่สุดแล้วไปเอาแนวทางกันในนั้น และที่สำคัญนะคะงดเผยแพร่